ตลาดขายผักก็บ่มีคนเนาะโอ้ยเนาะ <laughs> ตลาดขายผักก็บ่มีคน แม่ค้าไปไสเบิดแม่ค้าไปไสคนขายคนซื้อไปไสเบิด มีแต่แม่ค้าบ่มีคนซื้อ ศาลปู่ย่าก็ได้ปิดเนาะ ศาลปู่ย่าก็ปิดเนาะ รถเลยเข้าไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้ยามซ้ำนี่นะ ยามกลางเว้นสิเข้าไปบ่ได้ที่ศาลปู่ย่าเพิ่นปิดแหม โอ้ต้องมาตอนเช้าๆไผสิฟังมาแต่เช้าแท้ บ่แม่นเขาเจ้าย้านโควิดเขาเจ้าปิดแต่โดนแล้วค่อยเข้าไปนะ
ดูแว่นหน่อย แว่นมันติดแว่นมันบาง อะไรเยอะแยะ ไว้ตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งจะได้หยิบง่ายๆสายตามองใกล้ๆไม่เห็น
<laughs>
ขยายอ่ะ ร้อยห้าสิบสองร้อยอ่ะพอดี
สายตากับอายุเนาะโอ้ยเนาะสายตาก็ดี
สายตาไม่ดีแล้ว
ไปไสเบิดคนซื้อของ เจ้าขายลอตเตอรี่บ่ละงวดนี่
บ่ได้ขาย
นั่นเขาว่าแล้ว
ขายยกเขาหมดเลย
แสดงว่าเขาบอกเลขคือจังเจ้ามือบอก
ไปขาย ไปขายให้เขาหมดแล้ว
โอ้ขายเอาแต่กำไรหน่อยๆนะ